สวัสดีค่ะ เราอยู่นี่เวนิส เรากำลังล่องเรือกองโดล่าด้วยไม้เซลฟี่ที่โดนเขาหลอกขายมาหน้าดูโอโมนะ ไม่หลอกขายสงสารเขาซื้อมา 10 ยูโร วันนี้รู้สึกเป็นประโยชน์ที่เวนิสเว้ย เพราะเราใช้ไม้เซลฟี่ถ่ายวิดีโอจาก iPhone อ่ะ เริ่ม อันนี้เป็นรูปจากไม้เซลฟี่ที่เราซื้อมานะคะ เย้ตอนนี้ยืนอยู่ ครึ่งชั่วโมงนะคะกี่ยูโร 80 ยูโร ประมาณ 4,000 บาทนะคะ แล้วก็เราก็จะได้วิวนู่นวิวนี่นะครึ่งชั่วโมงนะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้เสพอะไรหรอกนะ วันๆนะนั่งทำคอนเทนต์ถ่ายนู่นถ่ายนี่นะคะ เล่น TikTok นู่นนี่นั่นไป <laughs> มาฮันนีมูนก็แบบประมาณนึงแต่สวยเพราะว่าเราชอบสีดำแล้วก็สีแดงและชุดที่เตรียมมาก็พอดีกับสีเรือก็เลยอันเลือกอันแพงนะคะ เดี๋ยวดึกๆคืนนี้ก็กินพิซซ่าแค่ 4 ยูโร แล้วก็น้ำที่เซเว่นก็พอสัก 1.50 ยูโร แล้วก็นอนแล้วพอตังค์หมดจ้ะแม่ <laughs> กินพูดอะไรบ้าง
เหนื่อย
เหนื่อย <laughs> โอเค โอเค จบคลิปแค่นี้นะคะ โอเคมา